โตลันโตชุดสะสมอาหารเปิดตาดอกทุเรียนเฮียยิ่งการันตี
สวัสดีครับผมครับวันนี้เราอยู่สวน นะครับเป็นสวนผสมผสาน ระหว่างเงาะ กับทุเรียนนะครับปลูกแซมกันมานะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันบ้านคลองขวางนะครับ ตำบลแสลงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ สวนของประธานสมศักดิ์อยู่รอดนะครับวันนี้เราก็มาดูว่า วันนี้เราพ่นโตลันโต้เปิดตาดอกเงาะกับทุเรียน นะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมสูงกันดีกว่านะครับไปครับ
ครับวันนี้เราอยู่กันมุมสูงๆนะครับมาชม นะฮะมุมสวยๆกันบ้างนะครับด้านบนนะฮะ อันนี้จะเป็นเงาะกับทุเรียนนะครับที่ปลูกแซมกันมานะฮะแปลงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับในย่านนี้นะฮะ
เป็นไงครับ เราดูแปลง เงาะกับทุเรียนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงนึงนะครับ มังคุด กับทุเรียนนะผสมผสานเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับไปครับตามผมมา
สำหรับมังคุดนะฮะที่อยู่ในแปลงทุเรียนก็ดีอย่างนะฮะ เราไม่ต้องอดน้ำ เราก็ให้น้ำตามทุเรียนได้เลย นะฮะใบมันก็จะสดชื่นเวลาออกดอกมันจะออกประมาณพร้อมๆกับทุเรียนนี่แหละครับ มุมสวยๆของเรา
ครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้เราก็ดูกันครบเลย ทุเรียนเงาะมังคุดนะครับส่วนผสมผสาน นะฮะก็ แปลงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควร นะครับหลังจากนี้นะครับเราจะใช้โตลอนโต้ในการเปิดทั้งมังคุดเงาะทุเรียนนะครับเพิ่งเปิดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเปิดตาดอกนะครับ ด้านหลังผม นะครับ ทรงนอก ก้านจะยาวนะครับ อันนี้ไม่ออกดอกนะครับจะเป็นก้าน นะฮะเราไปดูทรงในเอานะครับสำหรับมังคุดนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเฮียยิ่งพาทัวร์วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามสวัสดีครับผม